สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel AT is me ครับผม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ต BTS World Tour Love Yourself in Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 6-7 เมษายนนี้นะผม งานนี้นะครับ พี่บูมแคสซิโอเปครับเขาก็ได้ชวนผมให้ไปร่วมทำโปรเจกต์สุดพิเศษ เพื่อแจกฟรีหน้าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม วันนี้ผมเลยมีนัดกับพี่บูมที่ร้าน The Next Dot ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่า วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์สุดพิเศษอะไรกัน เข้าไปถึงก็เจอน้องๆอยู่เต็มเลยนะครับผม แล้วก็เจอพี่บูมอยู่ด้วย แต่เอ๊ะทำไมมีรูปหน้าไอดอลเกาหลีเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ผมแอบเห็นน้องๆมีกระดาษ มีดินสอ แล้วก็มีสีด้วย เพราะฉะนั้นก็น่าจะเดาไม่ยากครับผมว่าวันนี้เราจะมาร่วมทำโปรเจกต์วาดรูปเพื่อไปแจกหน้าคอนเสิร์ต BTS นั่นเองครับผม โอ้โห แต่ก่อนที่ผมจะไปวาดรูปเนี่ย พี่บูมให้ผมได้มาฝึกปรือฝีมือก่อนนะครับผม มาเรียนก่อนล่วงหน้า1อาทิตย์ก่อนที่ผมจะไปวาดจริง ส่วนบรรยากาศการเรียนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย พี่บูมแคชโอเปียคุณครูของเราในวันนี้
อ่านชื่อไหม ครับ안 녕하세요ครับ สวัสดีครับนักเรียน
วันนี้เราจะมาวาดรูปกับพี่บูมแล้วก็มีคุณครูอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ พี่ฟ้าใสครับ안 녕하세요
โอ้โห แต่ว่าพี่บูมทักผมมาบอกก่อนว่าการจะมาเรียนกับพี่เขาเนี่ยจะต้องเตรียมของด้วยนะ
อืม
พี่บูมบอกให้ผมเตรียมดินสอยางลบ
อืม อืมอุปกรณ์วาดรูป
นี่แล้วก็ รูปคนที่ผมอยากวาดครับผมนั่นก็คือ
อืม
โอ้โห
สำหรับคนที่มาเริ่มเรียนครั้งแรกอ่ะ เราจะให้เลือกรูปของศิลปินที่ชอบมาเองแล้วก็ในครึ่งคาบแรกเนี่ยจะให้ลองวาดเองเลยพูดง่ายคือมันเป็นเหมือนกับ
ครับ
test อะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าฝีมือเขามีมาแค่ไหนเขายังขาดเหลืออะไร
ครับ
แล้วเราก็จะได้วางทิศทางการสอนได้เพื่อให้แบบว่าผลงานเขาแบบประจักษ์ที่สุดในชิ้นๆต่อไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมไปลองวาดดูก่อนว่าภาพแรกจะออกมาเป็นไงแล้วเดี๋ยวให้พี่บูมช่วยคอมเมนต์เลย
จัดไปครับทุกคน
ก็อย่างที่พี่บูมบอกนะครับผมว่าคนที่มาเรียนใหม่เนี่ยเขาก็จะให้ลองวาดรูปดูเลย แต่ปัญหาก็คือรูปที่ผมปริ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปริ้นใหม่ให้มันเห็นหน้าชัดๆนะประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็เลยเริ่มวาดแบบงูปลาปลาเลยนะผมไม่มีความรู้ใดทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะลองไปส่งพี่บูมกัน แล้วดูว่าเขาจะวาดยังไง ผมกำลังจะส่งงานให้กับพี่บูมแล้วนะครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชม
แพ้ชานผมอาจจะดูตื่นตระหนกไปนิดนึง
ไม่ต้องซีเรียสสิ่งสำคัญคือเราได้รับรู้แล้วว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย และก็จะจัดการแปลงสภาพให้กลายเป็น professional ด้านการวาดรูปได้อย่างตรงจุดแน่นอน
เฮ้ย สุดยอดครับ
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีขึ้นโครงกัน
ครับ
แล้วให้กลับมาวาดแฮชานนี้อีกรอบเราจะลองมาเทียบกันว่าแฮชานนี้กับแฮชานนั้นจะต่างกันแค่ไหน
จัดไปครับ
โอเค จัดไป
ขั้นตอนแรกก็คือการขึ้นโครงนั่นเองครับผม เราจะเริ่มจากการเอารูปจริงมาวางนะผม แล้วก็หาเส้นกึ่งกลางหน้าทั้งแนวนอนและแนวตั้งครับ จากนั้นเราก็จะวัดระยะห่างระหว่างจุดต่างๆบนใบหน้าเทียบกับเส้นกึ่งกลางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก หรือว่าปากนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ Copy ทุกอย่างที่เราได้วัดไปเมื่อกี้ลงมาบนกระดาษของเรานะครับผม การทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้การวาดรูปเหมือนของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราจะได้ขึ้นโครงอัตราส่วนที่ตรงแล้วก็ถูกต้องใกล้เคียงกับรูปจริงมากที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยการวาดเส้นต่างๆเนี่ยมันจะถูกต้องตามรูปได้ง่าย มากๆเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงรายละเอียดของจุดต่างๆ รวมทั้งแสงและเงานะครับ เราจะใช้ดินสอ EE ในการลง ซึ่งดินสอ EE ที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นดินสอที่มีความแหลมมากๆ เราจะต้องเหลาให้มันแหลมเปี้ยวเลย เราจะค่อยๆ ลงน้ำหนักไปตามจุดต่างๆนะผม จุดไหนที่เข้มมากหรือว่าแสงเงาตกกระทบมากเนี่ยเราก็จะกดมือให้เข้มหน่อย ในส่วนที่สว่างหรือว่ามีเงาตกกระทบน้อยเนี่ยเราก็จะแรงเงาบางๆพอนะครับให้มันใกล้เคียงกับรูปจริงมากที่สุด และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะได้ส่งผลงานในอาทิตย์แรกให้พี่บูมได้รับชมกันครับ
พาม
เห็นไหม
สำหรับคาบแรกเนี่ยลูกศิษย์คนนี้ไม่เลวครับ
อ๋อ
ตอนต้นคาบอ่ะพี่ให้ test ด้วยใช่ไหม
ใช่
โดยการใช้รูปเดียวกัน
รูปนี้แหละรูปนี้แหละพร้อมให้คนดูดูแล้ว
นะ พร้อมจะให้คนดูหรือยังครับ
แพ้ชาน
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม โอ้โห
โอ้ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกนะพี่แต่พอเอามาเทียบกันแล้วมันก็เก็บรูปนี้เถอะเราจะไม่หยุดแค่นี้ครับผมเราจะมาอีกครับ
มาอีกใช่ไหม
เพราะว่าพี่บูมกำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษใช่ไหม
ใช่ นี่คือการแจกรูปหน้าคอนเสิร์ต BTS นะครับผม
ผมก็จะมาวาดรูป BTS ของผมเองแต่ว่าจะเป็นวาดใครเดี๋ยวต้องไปติดตามในคราวหน้าว่าผมจะวาดใครนะครับ
One week later.
มาถึงวันจริงของเราแล้วที่เราต้องวาดรูปเอาไปแจกหน้าคอน BTS ผมแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ป่ะคนอื่นน่ะเขาเริ่มกันไปแล้วแต่ผมยังไม่เริ่มเลย
ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้มันเป็น advance ขึ้นอีกคือผมต้องลงสีด้วย
ปกติคอร์สของเราในตามหลักแล้วเราจะเรียนขาวดำคอร์สหนึ่งก่อนแล้วก็เป็นสีคอร์สหนึ่งก่อนแต่อันนี้เนื่องจากมันชนที่จะต้องวาดรูปแจกแล้วไงเราก็เลยอนุโลมให้เป็นกรณีพิเศษครับ
มาถึงรูปที่ผมจะวาดวันนี้พี่บูมก็ได้ให้ผมไปค้นหาแล้วก็ส่งมาให้พี่บูมพี่บูมก็ปริ้น
อันดับแรกคือเลือก member ที่ชอบก่อนซึ่งคำตอบของเราก็คือ
เป็น member ที่ชอบ คือ Rap Monster ครับผม
yeah นำจุนนั่นเองนะครับ
ความเลือกมาแล้วพี่บูมก็ปริ้นมาให้ในอัตราส่วนที่ถูกต้อง
คราวที่แล้วหัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
แต่อันนี้คืออัตราส่วนจริงที่เราควรจะวาดโอเคก็เนี่ยผมจะวาดรูปนี้วันนี้ดูดิว่าจะเป็นยังไงในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะวาดรูปจริงแล้วนะผมเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีเวลาจำกัดเราจะต้องวาดรูปทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเร่งมือนิดนึงนะผมก็จะใช้วิธีเดิมด้วยการวาดอัตราส่วนต่างๆแล้วก็ร่าง Rap Monster ของผมขึ้นมาบนกระดาษนะผมเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วทุกอย่างเลยแต่ว่าขั้นตอนต่อไปของเราเนี่ยแทนที่เราจะลง EE ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนไปลงสีแทนนะผม ทีนี้ผมจะมาเริ่มการลงสีแล้ว ครับ
สำหรับการลงสีเนี่ย
ผมรู้ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกคือ
มันต้องแกะกล่องสีก่อน
ใช่แล้วแต่เลย วิธีการลงสีเนี่ยอันดับแรกก็คือว่าเราต้องลงสีพื้นผิวก่อนซึ่งคอร์สพี่เนี่ยจะไม่เคยให้เด็กใช้สีเนื้อเลยเวลาการลงผิวหน้าเนี่ยเราจะให้ปรุงสีเอาเองใช้พวกเหลืองพวกชมพูพวกส้มพวกอะไรต่างๆผสมกันจนมันออกมาเป็นผิวหน้าที่ตรงกับเขา
เหมือนที่พี่บูมบอกเลยว่าเราจะไม่ใช้สีเนื้อในการระบายสีผิวนะครับผมเราจะใช้สีเหลืองสีชมพูสีส้มเนี่ยมาผสมกันเพื่อให้ได้พื้นผิวที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูมีมิตินะครับเราจะเกลี่ยสีต่างๆไปเบาๆนะจะไม่ลงมือหนักมากนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อในจุดไฮไลท์สำคัญนะครับอย่างตาจมูกแล้วก็ปากเดี๋ยวเราไปขอคำแนะนำจากพี่บูมกันเลย
เราจะไปลงส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญของใบหน้ามนุษย์ก่อนนั่นก็คือตาจมูกปากวิธีการลงลูกตาคือลงเหมือนสมัยที่เราลง EE หรือว่าลงภาพขาวดำเลย แต่แทนที่เราจะใช้ EE ใช้ดินสอดำเนี่ยเราจะใช้สีน้ำเงินเข้มกับสีน้ำตาลเข้มผสมกันเพราะเราเนี่ยจะไม่นิยมใช้สีดำเพราะมันจะทำให้สีดูตันแล้วก็ไม่มีความลื่นไหล
ผมก็จะมาเริ่มลงในส่วนไฮไลท์ต่างๆของใบหน้านะครับ อย่างดวงตาเนี่ยผมก็จะใช้สีน้ำเงินกับสีน้ำตาลผสมกัน แล้วก็ต่อไปในด้านนอกของดวงตานะครับผมทั้งเปลือกตาหางตาทุกอย่างเก็บรายละเอียดให้ครบ จากนั้นก็จะต่อไปที่จมูกแล้วก็ปากนะครับผม เทคนิคในการลงสีพวกนี้เนี่ยก็คือการ Copy ครับผมด้วยการเทียบสีจากรูปจริงนะครับผมว่าสีในรูปจริงเป็นประมาณไหน แล้วเราก็เอาสีนั้นเนี่ยมาระบายให้ใกล้เคียงของจริงมากที่สุดนะครับเพื่อความเป๊ะเวอร์ ตอนนี้นะครับเรากำลังไปขั้นตอนของการทำคิ้ว
คิวไม่ใช่ไหมล่ะ เราจะปลูกกันทีละเส้นเพื่อความสมจริง
ใช่ต้องทำทีละเส้นเลย ฉะนั้นดินสอต้องแหลมแทงแล้วก็ต้องเจ็บ
ต้องคมมาก นี่เป็นคนยุขึ้นนะ
คราวนี้ของผมก็เหลือในส่วนของคิ้วเส้นผมแล้วก็แสงเงาต่างๆนะครับผมเราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูงานของคนอื่นกันบ้างโอ้โหงานของแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเลยครับผมมีความเป๊ะเวอร์กันแต่ละคนระบายออกมาได้คือไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทำ member คนไหนอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหกลับมาดูงานของผมกันบ้างดีกว่าผมตอนนี้ผมก็กำลังทำเส้นผมสีชมพูของ Rap Monster อยู่นะครับผมก็พยายามเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆให้ได้คล้ายคลึงมากที่สุดนะครับไปแอบขอคอมเมนต์จากพี่บูมกันดีกว่า วันนี้เมื่อยมากครับ เราวาดตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับ
ไอเด็กที่มันวาดภาพแรกออกมาได้เลวร้ายมากในภาพที่แล้วอ่ะมันวาดแบบนี้ได้ดูดิทุกคน
ครับ
close up ครับผม โอ้โห
พี่บูมรู้สึกไงบ้าง
ภาคภูมิใจครับผมกับลูกศิษย์คนนี้มากๆแต่ถ้าเกิดเสื้อไม่เสร็จก็ต้องฉีกทิ้งอยู่ดีแจกไม่ได้ ดังนั้นหยุด
ครับ
และวาดต่อเดี๋ยวนี้
แหม่พี่บูมกะไม่ให้ผมพักเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมก็เหลือใน part สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเสื้อแล้วก็ background ข้างหลังนะครับ และผลงานของผมก็จะได้เสร็จสิ้นสักทีนะครับคุณผู้ชม
อันนี้คือผลงานที่พร้อมแจกหน้าคอน BTS พร้อมกับพวกเราสอนศิลป์โอป้าทุกคน
ครับภูมิใจมากเลยเพราะว่าไม่ได้วาดรูปมานาน และยิ่งได้ไปแจกหน้าคอน BTS อีกผมหวังว่าจะมีคนอยากได้รูปนี้เยอะๆนะครับ
และรูปของทุกๆคนด้วย
ใช่ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนเสิร์ต BTS นะครับผมที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Twitter ของสอนศิลป์โอป้าแล้วก็ Twitter ของพี่บูมแคสโยเปียนะครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับกับ AT is me ครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กดไลค์
Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่สละเวลามาดูนะครับ พบกันหน้าคอน BTS ครับ
Yeah, let's go. และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ของผมนะครับ เย้ เราวาดรูปนี้มากันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยผมวาดกันมาราธอนมากๆ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมารับรูปแจกของพวกเราเยอะๆนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการทำโปรเจกต์นี้มากๆเลย ยังไงรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ที่ Twitter ของสอนซีโอป้าหรือว่าของพี่บูมแคสซิโอเปียหรือว่าจะเข้ามาติดตามที่ Instagram ของผมก็ได้นะที่อัธพลจุดทีนะผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งวันเวลาที่จะแจกรูปอีกทีนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากเลยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ Channel a.t. is me ไว้ด้วยครับผมไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Oh no.
พี่จะเริ่มคอมเมนต์เลยนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะ พี่ซีเรียสนะ ในส่วนของใบหน้า โอเค พี่จะเริ่มคอมเมนต์เลย
เอาน้ำผึ้งผสมมะนาวหน่อยไหมพี่ เสียงที่ดูแปลกๆ